โอเคครับ ก็กราบสวัสดีชาว Iruna Thailand ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมา แนะนำสถานที่เวลของนักฆ่าเนาะ ก็ไม่ได้รีวิวนักฆ่า เลยอะคลิป คือช่องผมไม่ได้รีวิวนักฆ่าเลย เดี๋ยวอีกคลิปนึงอะเดี๋ยวผมจะรีวิวนักฆ่านะครับ แต่คลิปนี้จะแยกมาเป็นแนะนำสถานที่เวลสำหรับนักฆ่านะครับ โอเค อย่ารอช้าเราจะไปดูว่าสถานที่แรก สำหรับการเก็บเลเวลของนักฆ่าเป็นสถานที่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับไป โอเคครับ ผมก็มาถึงสถานที่เวล ที่แรกแล้วนะครับ ก็คือปลาแบบฝนนะครับ ก็ บาลอนะครับ ชื่อม่อนว่าบาลอนะครับ นักฆ่าตีง่ายครับ ตีทีเดียวแตกละ ผมตีดูก็ได้ damage ก็จะประมาณ 400,000 นะครับ ก็ EP ก็จะได้ประมาณ 100,000 นะครับ 100,000 กว่าๆนิดๆ ถ้ามีคอร์สก็น่าจะเยอะกว่านี้หน่อยนึง 2-3 แสน โอเค ไปดูสถานที่ เก็บเลเวลต่อไปนะครับ ไป โอเคครับ ผมก็มาถึงสถานที่เวลที่ 2 ของ การเก็บเวลเนาะ ก็คือนอมมานะครับ เมืองปิราเนชาเนซ่านะครับ โอเค ก็นักฆ่าก็ตีทีเดียวแตกนะครับ ตีง่ายครับ ตีง่ายมาก โอเค ไปดูสถานที่ ต่อไปเลยครับ ไป โอเค เดี๋ยวยังไม่ไป ผมจะบอกก่อน การเวลนอมมานะครับ ถ้าเวลคุณ 240 ขึ้นแล้วนะครับ คุณสามารถ drop เฟืองมีรอยจากนอมมาไปกด เวลที่ ร้านค้าที่เมืองปิลาเนซาได้นะครับ เฟืองมีรอยก็อันที่ผมกดทิ้งไปเนี่ย เฟืองมีรอย มันกด ใช้ 10 อันน่ะ ก็ drop ไปเยอะเลย ก็สามารถเอาไปใช้เวลได้ด้วยนะครับ โอเคครับ ผมก็มาถึงสถานที่เวลถัดไปแล้วนะครับ ก็คือ ใต้ดินเองนะครับ เมืองใต้ดินก็สถานที่ก็คือยาเดนะครับ เป็นมานะ ก็ได้ EXP เยอะอยู่ ผมตีให้ดูตัวหนึ่งแล้วกัน แต่ข้อเสียคือม้ามันจะเกิดช้านะครับ เพราะคนมันตีเยอะนะครับ ข้อเสียมันอยู่ตรงนี้ และถ้านักฆ่า จะเวลที่นี่ก็แนะนำให้มีแท้งด้วยนะครับ เอาไว้ดึงม้า เพราะว่านักฆ่าตีคนเดียวอ่ะ มันจะสามารถตายได้เนาะ เอาม้าไม่เกิด เดี๋ยวผมตัดไปตอนเกิดแหละ ประมาณนี้นะครับ นักฆ่าถ้าจะเวลมา ก็เวลได้นะครับ EXP ก็จะตกประมาณ 300,000 นะครับ ไม่มีคอร์สนะครับ ถ้ามีคอร์สก็น่าจะอยู่ประมาณ ก็บวกไปอีกอะเนาะ ก็ถ้าได้เวลมาได้แท้งมาก็ น่าจะเวลไวสุดแล้วแหละเนาะ โอเค ไปสถานที่เวลต่อไปเลยนะครับ ไป โอเคครับ ก็มาถึงสถานที่เวลต่อไปนะครับ ก็เป็นเมืองแซตเทเรียนะครับ ก็เป็นม่อนชื่อบาวอเรียนะครับ ก็ ตี ได้ไหมมันนักฆ่ามันก็ตีได้แหละ แต่ทางที่ดีก็ต้อง หาแท้งมาก็เหมือนม้าแหละ เพราะว่ามัน ตอนไม้มันตีแรงแต่ผมตีดูแล้วกันนะ จริงไหม ลากไปมาอีก โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เวลถ้าเวลได้นะครับ แต่ต้องหลบ ต่อไม้ให้ทันไม่งั้นแตกนะครับ เพราะต่อไม้มันตีเป็นเวทด้วยนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ มันมีข้อมูลหรืออะไรมันตกหล่นไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ หรือว่ามันมีสถานที่เวลใหม่ๆมา อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็จะ แนะนำสถานที่เวลหลักๆสำหรับ เอาหลักๆเลยอะ่ะ เข้าใจไหมสถานที่เวลหลักๆเลย ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวของนักฆ่านะครับ ก็ กดไลค์ให้ถึง 10 ไลค์นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปรีวิวนักฆ่าให้นะครับ ถ้ากดครบเร็วก็ ลงเลย โอเคเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ช่องดิวอินดี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ